เดี๋ยววันนี้ดาวจะพาทุกคนมาขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำองค์แรกของไทยเลยค่ะ อยู่ที่วัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ทุกคนตามมาขอพรด้วยกันจ้า
นี่นะครับอันนี้วัดเดิมบางนะครับ อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนี่นะครับโอ้โหเป็นทองคำเหรอ
ใช่องค์แรกของไทยเลยค่ะ เดี๋ยวดาวจะไปบูชาธูปเทียนมาไหว้นะคะ
นี่ครับเราสามารถมาบูชาธูปเทียนดอกไม้เพื่อไปไหว้พระได้นะ
นี่ธูปที่เราบูชาลูก
เขาจะมีตัวเลขให้ด้วยแล้วดูธูปผมขอดูอันนี้หน่อยได้ไหม
ใช่เขามีตัวเลขให้ ได้ค่ะ
โอ้โหใหญ่มากอุ้ยทำไมมันใหญ่จังอ่ะ
โอ้ 1,000ก็มีลูก
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอมีใหญ่กว่านี้อีก
ไซส์ใหญ่ แล้วอันใหญ่มันจุดได้ใช่ไหมพี่โอ้โห้
โอ ยนี่ครับแล้วก็จะมีธูปเล็กๆแบบนี้นะครับอ๋อธูปตัวเลขธูปตัวเลข
ธูปตัวเลข ดูธูปฉันซะก่อนมาขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้ากากทองคำกันค่ะทุกคน
ใหญ่มากเลยธูปนะ <laughs> จะไปไหว้เลยดาวนี่ครับตอนนี้ดาวกำลังไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนาคทองคำนะครับใครอยู่ไม่ไกลจากสุพรรณนะครับลองมาไหว้มาทำบุญกันได้นะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับขับรถประมาณ2ชั่วโมงนะครับทุกคนนี่ครับอันนี้คือภาพระยะใกล้นะครับขององค์ท้าวเวสสุวรรณตัวองค์ท้าวจะเป็นสีดำนะครับอันนี้นะครับคือเวลาใครบนแล้วได้นะมันก็จะมาลำแก้บนกันนะครับสามารถจ้างได้นะครับจะมีเตรียมไว้ให้เลยอันนี้ดาวไหว้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ไหว้ขอพรเสร็จแล้วทุกคนใครดูคลิปนี้อยู่ขอพรไปด้วยกันและขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ
นี่นะครับหรือใครอยู่ใกล้ๆก็มาไหว้ได้นะครับอยู่ที่สุพรรณบุรีนะถวายดอกไม้ก่อนอ๋อนี่ครับแล้วเราก็จะถวายน้ำแดงนะทุกคนนะ
ใครรู้บ้างว่าท้าวเวสสุวรรณทำไมถึงถวายน้ำแดงช่วยคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์หน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถวายน้ำแดงตรงนี้
พระครูสุวรรณเนี่ย เอาโชคเอาลาภ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู
ไปเลขท้าย2 ตัว
ใกล้ๆนะทุกคน
52เนี่ย
มาขอพรไปด้วยกันนะครับผม ไปปักธูปเลยก็ได้ดาว ไป โอ้โหธูปใหญ่มาก อันนี้ดาวจะทำอะไร
จะเอากระเป๋าไปวนเพื่อเปิดทรัพย์เราจะเปิดทรัพย์ค่ะทุกคน
อ๋อ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้ว
นี่ครับก็คือ
พระครูบาก็จะเปิดเจิมมือเปิดดวงเศรษฐี
วนตามเข็มนาฬิกานะทุกคนนะ 9 รอบถ้าใครมาลองทำดูได้นะครับผมอันนี้ย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใครที่จะครูบา เปิดดวงเราก็ต้องกดบัตรคิวไว้ก่อน นะอันนี้ก็บอกคุณพ่อคุณแม่ไว้
วนรอบเท้าองค์เวสสุวรรณ
สำหรับเดือนมีนาคมเนี่ยวันที่
9รอบ
23นะใครที่จะมาขอพรพระนารายณ์ทรงพุทธก็ขอพรได้เลย
ขอพรไปด้วยกันนะทุกคนนะใครไม่ได้มาก็ขอพรไปด้วยกันนะ
ใครที่จะร่วมบุญบัตรการกุศลของวัดเดิมบาง
เป็นไง
วัดเดิมบางก็จะจัดงาน
รู้สึกอิ่มบุญมากใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
วัดเดิมบาง
นี่ครับได้มีโอกาสนมัสการหลวงพ่อประวัติของที่นี่ครับเป็นมายังไงองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจเลยทีเดียวว่าจะทำเป็นหน้าทองคำแต่
ถ้าการพูดเสร็จ
อ๋อ
ก่อนที่ช่างจะอัญเชิญองค์ท่านมาประดิษฐานก่อนที่จะไปดูเนี่ยลูกเกิดความฝันกับพระครูบาเหมือนกับท่านมาเข้าฝัน
อ๋อ
อันนี้เป็นความเชื่อนะลูกนะเหมือนกับคนเราฝันทั่วไป
อ๋อ
ครับ
อะเนาะฝันมาว่าเราได้ยินเสียงแว่วมาในหูเนี่ยคุณหน้าฉันเป็นทองคำหน้า
แม่
อ๋
ฉันเป็นทองค
นั่งไป
อแล้ว
ำนี่คือที่มา
วัดนี้เนี่ยครับมีอายุเท่าไหร่แล้ว
วัดนี้มีอายุน่าจะมาหลักร้อยกว่าปีขึ้น
โอ้โห
ตามหลักฐานประวัติศาสตร์ที่จารึกจริงๆเลยนะแต่สิ่งสำคัญขอพรแล้วก็ต้องลงมือทำ พรถึงจะสมปรารถนาถ้าขอพรแล้วไปนั่งนอนรอคอยวาสนาไม่สำเร็จแน่ลูกจริงไหม
ได้ยินใช่ไหมดาวต้องลงมือทำนะ
พรจะสำเร็จรู้ไหมดาว
สาธุสาธุขอบคุณครับจริงนะ ต้องลงมือทำนะ
นอนอยู่เฉยๆเงินไม่ไหลมานะ ใครมาที่วัดเดิมบางนะคะ ก็แนะนำให้มาห่มผ้าพระนะคะ อยู่ที่พระอุโบสถด้านในค่ะ จุดเด่นของวัดนี้ก็คือการมาเจอมือเปิดดวงแบบนี้ค่ะ ทุกคนจ๋าใครอยากเปิดดวงเศรษฐีแบบนี้มาได้นะคะ อยู่ที่วัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ